พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ วันนี้ผมขอเสนอ พระสมเด็จอรหัง วัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จอรหัง เป็นพระพิมพ์ที่มีความเหมือนกับพระสมเด็จของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นับเป็นยอดพระเครื่องต้นสกุลพระทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือแบบชิ้นฟักมาก่อนครับ เนื่องด้วยพระพิมพ์นี้สร้างโดยพระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ คือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า สุไก่เถื่อน สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสุไก่เถื่อน หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า พระสังฆราชไก่เถื่อน สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 4 ของราชวงศ์จักรี ซึ่งนอกจากจะเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และยังเป็นพระบรมราชาจารย์ของล้นเกล้าในรัชกาลที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 อีกด้วยครับ พระสังฆราชญาณสังวร สุไก่เถื่อน เป็นชาวกรุงเก่าชื่อสุข ประสูติเมื่อวันศุกร์เดือน 2 ขึ้น 10 ค่ำ ปีฉลู จุลศักราช 1095 หรือพ.ศ. 2276 ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยา ในรัชกาลของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจากพงศาวดา ระบุชัดเจนว่าท่านได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดท่าหอย เมื่อสมัยกรุงธนบุรี และในสมัยนั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โปรดให้อาราธนาลงมาอยู่ที่วัดราชสิทธาราม ระหว่างอยู่ที่วัดราชสิทธารามนะครับ ปรากฏว่าได้เป็นที่นับถือของชาวบ้านตลอดขึ้นไปจนถึงเจ้านายเชื้อพระวงศ์ ต่างก็พากันไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเป็นจำนวนมาก เพราะต่างได้เห็นความเข้มขลังด้านเมตตาพรหมวิหาร สามารถเรียกไก่เถื่อนจากป่า มารับการโปรยทานได้ทุกวันเลยครับ อันเป็นที่มาของพระสังฆราชไก่เถื่อนนั่นเองครับคุณผู้ชม การสร้างพระสมเด็จอรหัง วัดมหาธาตุ สมเด็จพระสังฆราชสุไก่เถื่อน เริ่มสร้างพระสมเด็จอรหังมาตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ.
2360 สมัยเป็นพระราชาคณะอยู่ที่วัดพลับ ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันว่าพิมพ์ปฐมฤกษ์คือพิมพ์เกศเปลวเพลิง จากนั้นได้ใช้เวลาว่างสร้างมาเรื่อยๆ เพื่อแจกศิษยานุศิษย์โดยมิได้ลงกรุต่อเมื่อได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช และย้ายมาอยู่ที่วัดมหาธาตุแล้ว ท่านจึงได้นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ที่วัดมหาธาตุ เนื้อหามวลสาร เป็นพระเนื้อผง มวลสารในการสร้างเช่นเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม คือใช้ปูนเปลือกหอยเป็นมวลสารหลัก ส่วนผสมอื่นๆก็คล้ายคลึงกันครับ เช่น เศษอาหารที่ฉัน วัสดุบูชา และผงอิทธิเจ ผิดกันตรงสัดส่วนที่มาผสมกันเท่านั้นครับ โดยมวลสารและอายุขององค์พระใกล้เคียงกัน ร่องรอยการสลายตัวและหดตัวจึงเหมือนกัน องค์พระสมเด็จอรหังจะมีสองสีคือ เนื้อขาวและเนื้อแดง สันนิษฐานกันว่าอาจจะมีการผสมปูน กินหมากหรือพิมพ์เสนเข้าไป เมื่อผสมกับปูนเปลือกหอยทำให้เนื้อมวลสารกลายเป็นสีแดง พุทธลักษณะนะครับ พิมพ์ทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก องค์พระประธานประทับนั่ง แสดงปางมารสมาธิบนฐาน3ชั้น และมีซุ้มครอบแก้วเช่นเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามครับ เอกลักษณ์แม่พิมพ์ แม่พิมพ์นะครับ เป็นแม่พิมพ์ที่ใช้แผ่นหินอ่อนปิดทั้ง4ด้าน เมื่อกดพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเปิดแผ่นหินอ่อนและถอดองค์พระออกจากแม่พิมพ์ ไม่ต้องมีการตอกตัด จึงปรากฏเส้นขอบนูนทะลักขึ้นมาทั้ง4ด้าน เส้นซุ้มครอบแก้ว เป็นเส้นเล็กและบาง พระเกศเป็นเส้นเล็ก คมและยาว พระพักตร์กลม พระกาฬทั้งสองข้าง เป็นเส้นเล็กนูนและคมครับ ข้างขวาขององค์พระจะชิดพระพักตร์มากกว่าข้างซ้าย ลำพระซอเป็นเส้นคม พระอุระเป็นรูปตัววี มีเส้นอังสะสองเส้น คมและชัดมาก พระพาหาเป็นรูปวงกลม ไม่มีหักศอก และพระเพลามีลักษณะคล้ายเรือสำปัน สามารถแบ่งแยกพิมพ์ได้ทั้งหมด 8 พิมพ์ก็คือ พิมพ์ใหญ่ ฐาน 3 ชั้น เนื้อขาว พิมพ์ฐานคู่เนื้อขาว พิมพ์ใหญ่ ฐาน 3 ชั้น เกศอุ เนื้อขาว พิมพ์เล็ก มีประภามณฑลเนื้อขาว พิมพ์เล็กไม่มีประภามณฑลเนื้อขาว พิมพ์ชิ้นฟักเนื้อขาว พิมพ์ใหญ่ ฐาน 3 ชั้น เนื้อแดงและพิมพ์ฐานคู่เนื้อแดงครับ สำหรับพิมพ์ด้านหลังจะเหมือนกันทุกพิมพ์คือ มีรอยเหล็กจารลึกลงไปในเนื้อว่าอรหัง และพื้นผิวจะปรากฏรอยเหี่ยวย่น และการยุบตัวของเนื้อพระคล้ายเส้นพลายน้ำหรือกาบหมาก ลักษณะเหมือนนำกาบหมากมากดเพื่อให้เนื้อแน่นมองดูคล้าย หลังกาบหมาก เว้นแต่เพียงพิมพ์เดียวคือ พระสมเด็จอรหัง พิมพ์ชิ้นฟัก เนื้อขาว พิมพ์ด้านหลังจะเป็นพื้นเรียบธรรมดา พุทธคุณ เด่นทางด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาด เหมือนเช่น พระสมเด็จวัดระฆังทุกอย่างเลยครับคุณผู้ชม แนวทางในการพิจารณาพระสมเด็จอรหัง ค่อนข้างจะละเอียดทั้งพุทธลักษณะและจุดชี้ตำหนิเฉพาะ จึงต้องใช้เวลาในการศึกษาและพิจารณาจากภาพ และองค์พระจริงนานพอสมควร เพื่อจะสามารถจดจำและแยกแยะพิมพ์ต่างๆได้ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ